ทุกคนใครที่ถามนะคะว่าทำยังไงเนี่ยให้ผิวดูแบบนิ่มแล้วก็นี่ดูมีความ glow ค่ะนะคะนี่คือขนาดไม่ได้อยู่กลางแดดแบบแดดจัดอะไรนะคือผิวก็ยังดู glow อยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวบอกเคล็ดลับกันค่ะ จริงๆเนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรมากมายนักนะคะแต่ว่าที่ดูแลแน่ๆเนี่ยก็คือเรื่องของการกินค่ะคือเราไม่ได้มีเวลามาขัดปงขัดผิวเนาะเราก็เลยเน้นเป็นการกินเป็นส่วนใหญ่ค่ะนี่เลย คุรุโตะคอลลาเจนนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่เข้มข้นมากๆนะคะแล้วก็กินง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนคุณของเขานะคะนอกจากจะช่วยเรื่องผิวอ่อนเยาว์แล้วยังช่วยเรื่องรอยสิวรอยดำรอยแดงจากสิวด้วยนะคะเนี่ยก็จะช่วยลดริ้วรอยความเหี่ยวย่นของผิวนะคะแล้วก็ลดความกร้านด้วยเนาะแล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยค่ะ
วิธีรับประทานก็ไม่ยากนะคะ แค่ฉีกนะคะ แล้วก็ดื่มกับน้ำประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะ แต่จริงๆเนี่ยเท่าไหร่ก็กะเอาตามสะดวกเลยนะ เพราะว่าเราอยู่นอกบ้าน
กินง่ายนะคะละลายน้ำเร็วแล้วก็รสชาติเหมือนยาคูเลยที่สำคัญคือกินแล้วไม่อ้วนด้วยค่ะ
และใครที่อยากมีผิวฉ่ำ glow แบบนี้นะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้ค่ะที่ Facebook Fanpage Jelly Thailand เจ้าของแบรนด์ Jelly หรือว่าทาง ไอ จี นะคะ jellyth dot factory ค่ะ